สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูล เราเริ่มต้นกันที่อาร์เนอร์ สล็อตหวั่นใจหงแดงอาจหมดสิทธิ์ป้องกันแชมป์หลังพ่ายเรือใบยับตามหลังปืน8แต้มโอ้ยมึงบ่ต้องหวั่นใจหยังดอกบักสล็อตเอ้ยตาม8แต้มแถมฟอร์มแนวนี้อีกโอ้ยไหววะล่ะ กุนซือลิเวอร์พูลยอมรับสภาพแล้วนะครับหลังนำลูกทีมบุกพ่ายแมนซิตี้ยับเยิน 3-0 ชี้ช่องว่างคะแนนกับจ่าฝูงอาร์เซนอลอาจมากเกินไปแล้วทั้งที่เพิ่งผ่านไปเพียงแค่ 11 นัด อาร์เนอร์ สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลหวั่นว่าความหวังในการป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกของพวกเขาอาจจบสิ้นลงแล้วหลังพาทีมหงแดงแชมป์เก่าบุกไปโดนแมนซิตี้คู่ปรับสำคัญเปิดรังเอติฮัดสเตเดียมถล่มยับเยิน 3-0 ความพ่ายครั้งนี้ถือว่าเป็นฟอร์มที่น่าตกต่ำอย่างต่อเนื่องโดยเป็นการแพ้นัดที่ 5 จาก 6 นัดหลังสุดในทุกรายการส่งผลให้ลิเวอร์พูลล่วงหล่นไปอยู่อันดับที่ 8 ของตารางคะแนน มีคะแนนตามหลังจากฝูงอย่างอาร์เซนอลห่างถึง 8 คะแนน แล้วสล็อตก็ยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่าลูกทีมของเขาแพ้บ่อยครั้งเกินกว่าจะถูกมองว่าในฐานะผู้ท้าชิงแชมป์อย่างจริงจังในฤดูกาลนี้มันรู้สึกว่าการแพ้มันมากเกินไปสล็อตกล่าวด้วยสีหน้าผิดหวังสิ่งสุดท้ายที่ผมควรจะพูดถึงตอนนี้คือการลุ้นแชมป์เราควรมุ่งสมาธิไปที่การกลับมาเก็บผลการแข่งขันให้ได้อย่างต่อเนื่อง ตอนนี้เราอยู่อันดับที่ 8 และมีทีมทีมหนึ่งนั่นคืออาร์เซนอลที่นำห่างเราออกไปไกลขณะที่ซิตี้ก็ตามหลังอาร์เซนอลอยู่ 4 แต้มสิ่งที่เราต้องทำคือการพัฒนาทีมขึ้นมามันชัดเจนอยู่แล้ว ในเกมนี้แมนซิตี้เล่นได้เหนือกว่าคู่แข่งอย่างสิ้นเชิงและถือว่าเป็นวันที่สมบูรณ์แบบสำหรับเป๊ป กัวร์ดิโอลาในการคุมทีมนัดที่ 1,000 ในอาชีพผู้จัดการทีมโดยได้ประตูจากอลิง บลอฮแลนด์นิโก้ กอนซาเลสและเจมี่โดโกช่วยให้เรือใบสีฟ้าทะยานขึ้นรั้งตำแหน่งรองจ่าฝูงมีแต้มตามหลังอาร์เซนอล 4 คะแนน ทางด้านเป๊ป กัวร์ดิโอลายอมรับว่าชัยชนะครั้งนี้คือของขวัญที่ดีที่สุดในวันสำคัญของเขาลูกทีมมอบของขวัญที่ยอดเยี่ยมให้กับผมด้วยฟอร์มการเล่นในเกมกับแชมป์เก่าเป๊ปกล่าวผมภูมิใจที่ทำสถิตินี้ได้ที่นี่ในแมนเชสเตอร์ซิตี้ของผมมันพิเศษมากที่ได้คุมทีม 1,000 นัดต่อหน้าครอบครัวและยิ่งพิเศษเมื่อเป็นการเจอกับลิเวอร์พูลผมมีความเคารพอย่างสูงต่อสโมสรแห่งนี้ แท็กติกผมล้มเหลวสล็อตยอมจำนนต่ออำนาจเรือใบรับแมนซิตี้เหนือกว่ามากทุกมิติ อาร์เน่อ สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลยอมจำนนต่อความจริงอันเจ็บปวดหลังพาทีมบุกไปพ่ายแมนซิตี้อย่างหมดรูปแม้จะออกมาโวยเรื่องการริบประตูตีเสมอในช่วงสำคัญแต่เขายังยอมรับอย่างลูกผู้ชายว่าแผนการเล่นใช้ไม่ได้ผลและเรือใบสีฟ้านั้นดีกว่ามากในทุกด้านนี่คือความพ่ายแพ้ครั้งที่ 7 ใน 10 นัดหลังสุดที่ตอกย้ำวิกฤตศรัทธาของหงส์แดงอย่างหนักหน่วง แท็กติกพังสล็อตชี้แจงทำไมถึงแพ้การดวล สถิติจากฟุตบอลสะท้อนภาพความพ่ายแพ้ที่น่าตกใจลิเวอร์พูลแพ้การดวลตัวต่อตัวขาดลอยถึง 31 จาก 48 ครั้งและเข้าสกัดสำเร็จแค่ 8 ครั้ง สล็อตยอมรับว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่ความมุ่งมั่นของผู้เล่นแต่อยู่ที่แผนการเล่นของเขาเองที่ถูกซิตี้เจาะเข้ากลางทำลายจนยับเยิน มันเป็นเรื่องง่ายสำหรับผู้เล่นที่จะเอาชนะการดวลถ้าแผนการเล่นและเทคนิคมันได้ผลแต่วันนี้เราเจอปัญหาอย่างหนักกับการที่พวกเขาซิตี้ส่งผู้เล่นมายืนกลางสนามเยอะมาก กุนซือชาวดัตช์เน้นย้ำชัดเจนว่าเขาจะมองไปที่แผนการเล่นก่อนเลยและไม่โทษผู้เล่นเพราะความจริงที่ต้องยอมรับก็คือซิตี้เป็นทีมที่เร็วกว่ามากในการครอบครองบอลทำให้ผู้เล่นหงแดงต้องวิ่งไล่จนตามไม่ทัน โวยผิดพลาดชัดเจนแต่ไม่ใช่ข้ออ้างความพ่ายแพ้สล็อตไม่ลืมที่จะวิจารณ์การตัดสินที่ริบประตูตีเสมอของเวอร์จิล ฟานไดค์ซึ่งเขาชี้ว่าเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดอย่างชัดเจนเพราะโรเบร์ตสันไม่ได้รบกวนผู้รักษาประตูเลยและยังยกตัวอย่างเปรียบเทียบจากเกมของซิตี้ในฤดูกาลที่แล้วมาเป็นหลักฐาน แต่สิ่งสำคัญที่สล็อตยอมรับอย่างตรงไปตรงมาคือการตัดสินนั้นไม่ใช่เหตุผลที่ทำให้ทีมแพ้อย่างไรก็ตามการที่เราเสียประตู2ลูกจากลูกตั้งเตะมันก็อาจจะเป็นภาพสะท้อนที่ยุติธรรมของครึ่งแรกแล้วมันชัดเจนว่าในครึ่งแรกซิตี้เป็นทีมที่ดีกว่ามาก กุนซือลิเวอร์พูลส่งท้ายด้วยการยอมรับว่าการมาเยือนซิตี้คือเกมที่ยาก และเขารู้ว่าทีมต้องปรับปรุงตัวเองผมไม่จำเป็นต้องรอให้ถึงเกมนี้เพื่อจะรู้ตัว คำถามใหญ่คือสล็อตจะหาทางแก้วิกฤตนี้ได้อย่างไรในเมื่อแทคติกของเขาถูกพิสูจน์แล้วว่าใช้ไม่ได้ผลกับทีมระดับท็อปของลีก เดือดทะลุจุดเดือด ฟานไดค์ปรบมือประชดผู้ตัดสิน VAR มอบจุดโทษค้านสายตาให้แมนซิตี้เกิดดราม่าท่ามกลางสนามเวอร์จิล ฟานไดค์กัปตันทีมลิเวอร์พูลนะครับแสดงการหัวเสียจัดหลังผู้ตัดสินคริสคาวานัสตัดสินใจมอบลูกจุดโทษให้กับแมนซิตี้จากการเช็ค VAR จังหวะที่เจมี่โดกูปะทะกับผู้รักษาประตูอย่างกังขา จนกัปตันทีมหงแดงถึงกับต้องปรบมือในเชิงประชดประชันใส่การตัดสินใจที่สร้างความโกรธแค้นให้สาวกเดอะค็อป VAR จุดชนวนความเดือดจุดโทษเล็กน้อยแต่โทษทันใหญ่หลวง ประเด็นร้อนเริ่มขึ้นเมื่อดอกูลากเลื้อยเข้ากรอบเขตโทษก่อนถูกจอจี้มามันดาชิบลีผู้รักษาประตูหงแดงเข้าสกัดแม้เกมจะเดินไปแล้วแต่ VAR ก็เรียกผู้ตัดสินมาดูจอข้างสนาม หลังพิจารณาอยู่นานนะครับคามานัสก็ชี้ไปที่จุดโทษท่ามกลางการประท้วงของนักเตะหงแดงทันทีโดยต่างโต้แย้งว่าเป็นการปะทะที่น้อยเกินไปและไม่ควรย้อนหลัง ช็อตเด็ดที่ถูกจับภาพได้ก็คือฟันไดแสดงความไม่พอใจอย่างโจ่งแจ้งด้วยการปรบมือประชด ให้กับคำตัดสินที่สร้างความคลางแคลงใจอย่างมาก กูรูเสียงแตกเมอร์ฟี่ยืนข้างหงดับลินชี้ไม่พุ่งล้ม คำตัดสินนี้สร้างความแตกแยกในหมู่ผู้เชี่ยวชาญทันทีเมื่อแดนนี่เมอร์ฟี่อดีตนักเตะหงแดงสำหรับผมมันเป็นการปะทะจากผู้รักษาประตูที่ไม่รุนแรงพอที่จะเป็นจุดโทษ เดออนดับลินซึ่งเป็นอดีตนักเตะแมนยูให้ความเห็นต่าง เป็นการสัมผัสที่น้อยมากแต่การล้มของดอกูไม่ใช่การพุ่งล้มเขาจะไม่ล้มแน่นอนถ้าไม่เกิดการปะทะ ฮาแลนด์โดนเซฟจุดโทษแต่แก้แค้นด้วยการมงเขาดีที่มามัดดาชิบิรีนาทวานสำรองที่ลงแทนอลิสงเบเกอร์ยังโชว์ฟอร์มซูเปอร์เซฟพุ่งปัดลูกยิงจุดโทษของอลิงเบลฮาแลนด์เอาไว้ได้อย่างยอดเยี่ยม แต่สุดท้ายแล้วนะครับหงแดงก็ไม่อาจรอดพ้นเงื้อมือของเรือใบสีฟ้าได้เมื่อฮาแลนด์มาแก้ตัวได้สำเร็จด้วยการมงประตูขึ้นนำก่อนที่ความโชคร้ายจะซ้ำเติมเมื่อลูกยิงของนิโก้กอนซาเลสไปฉลับส้นเท้าของฟันไดเปลี่ยนทางเข้าประตูไปอย่างน่าเจ็บใจลิเวอร์พูลต้องแพ้ไปในเกมที่มีการตัดสินที่ยังเป็นที่ถกเถียงกันต่อไปโดยเฉพาะท่าทีของกัปตันทีมที่สะท้อนถึงความคับข้องใจอย่างถึงที่สุดนะฮะ แมนซิตี้ 3 ลิเวอร์พูล 0 เนวิลชี้เวียตตัวปัญหาหงเล่นเหมือนเด็กน้อย แฟนหงว่ายังไง แกรี่เนวิลนะครับอดีตกองหลังของแมนยูสับแหลกฟลอเรนเวียตกองกลางทีมชาติเยอรมนีคือตัวปัญหาของลิเวอร์พูลหลังดาวเตะค่าตัวแพงยังมีฟอร์มการเล่นที่ย่ำแย่ไม่เลิกเกมพรีเมียร์ลีกนัดบุกไปแพ้แมนซิตี้เละเทะ 3-0 เมื่อวันอาทิตย์ที่ 9 พฤศจิกายนที่ผ่านมา อาร์เนอ สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลนะครับลงทุนจ่ายเงินให้กับเลเวอร์คูเซ่นเกินกว่า100 ล้านปอนด์คว้าตัวสตาร์ดังในวัย 22 ปีมาเสริมทัพแต่ถึงขณะนี้เขายังเล่นไม่ออกในเกมพรีเมียร์ลีกแถมยังไม่มีทั้งแอสซิสต์และประตูในรายการนี้ตลอด 11 เกม สำหรับเกมบู๊กับแมนซิตี้เวียตได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในตำแหน่งปีกซ้ายเช่นเดียวกันกับแมตช์เฝ้าบ้านพิชิตเรอัลมาดริด 1-0 ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อกลางสัปดาห์แต่หลังจากสล็อตส่งโคดิกโปลงเล่นช่วงต้นครึ่งหลังดาวเตะชาวเมืองเบียร์ก็ย้ายไปเล่นเป็นกองหน้าตัวหลอกก่อนโดนถอดออกในช่วงท้ายเกมให้กับฟเดริโกเกียซ่าลงเล่นแทนต่อผลงานของเวียตกับแชมป์พรีเมียร์ลีกเนวิลระบุกับสกายสปอร์ตว่าเวียตคือตัวปัญหา มันเป็นประเด็นสำคัญเราต้องบอกอย่างนั้นเขามีค่าตัวมากกว่า100 ล้านปอนด์และบอกตามตรงเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนเมลอสเคอร์เกตมองดูเหมือนเด็กน้อยของทีมวันนี้ วันนี้ผมคิดว่าเวียตมองดูเหมือนเด็กน้อยมันไม่ควรเป็นอย่างนั้น อาการหนักรอยคีนชี้ชัดลิเวอร์พูลเข้าสู่วิกฤตเต็มตัว วิจารณ์แรงรอยคีนอดีตกองกลางพันดุของแมนยูวิเคราะห์วิจารณ์ตรงไปตรงมาว่าลิเวอร์พูลกำลังเข้าสู่ช่วงวิกฤตเต็มที่หลังโดนแมนซิตี้ถล่ม 3-0 ชี้ทีมของอาร์เนอร์สล็อตขาดพละกำลังขาดความดุดันและความมั่นใจจนฟอร์มรุ่นหนัก รอยคีนนะครับตำนานกองกลางของกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกโรงวิจารณ์ลิเวอร์พูลว่าตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงวิกฤตอย่างหนักอย่างแท้จริงหลังโดนแมนซิตี้ไล่ต้อน 3-0 ที่เอติฮัดสเตเดียมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 9 พฤศจิกายนที่ผ่านมาแมนซิตี้สามารถข่มหงแดงได้ตลอดทั้งเกมและสร้างโอกาสทำประตูได้หลายครั้งขณะที่ทีมเยือนแทบที่จะนับครั้งได้ในจังหวะยิงประตูสุดท้ายอาร์เนอร์สล็อตแอนด์โคต้องกลับบ้านพร้อมกับความปราชัยที่สุดแสนเจ็บปวด กินแสดงความเห็นผ่านสกายสปอร์ตสื่อกีฬาชื่อดังในอังกฤษว่าผมคิดว่านี่คือช่วงเวลาวิกฤตของลิเวอร์พูลมันก็เข้าใจได้ที่แพ้สโมสรอย่างแมนซิตี้การมาเยือนที่นี่เป็นงานที่สุดแสนยากลำบาก การแพ้ 7 ใน 10 เกมและแพ้ 5 เกมในลีกมันคือวิกฤตสำหรับสโมสรอย่างลิเวอร์พูลผมคิดว่าลิเวอร์พูลเหมือนเป็นกลายเป็นทีมอ่อนชั้นในวันนี้ผู้จัดการทีมอาร์เนอร์สล็อตบอกว่าเขาพอใจกับฟอร์มการเล่นในครึ่งหลังแต่เกมมันจบไปแล้วมันง่ายจะตายที่จะเล่นดีเมื่อไม่มีอะไรให้ต้องลุ้นอีกต่อไป ผมคิดว่าอาร์เนอร์สล็อตประเมินเกมนี้ได้ตรงเป๊ะแมนซิตี้แข็งแกร่งกว่าเทคนิคดีกว่าและสภาพร่างกายเหนือกว่าลิเวอร์พูลในวันนี้ลิเวอร์พูลยังมีจังหวะของตัวเองอยู่บ้างพวกเขาเป็นทีมที่มีคุณภาพเสมอแต่ประตูที่พวกเขาเสียไปและการตัดสินใจหลายๆครั้งของพวกเขามันยังไม่ดีพอ ทีมชุดนี้ขาดความดุดันขาดพละกำลังตัวสำรองที่ถูกส่งลงมายังดูอ่อนปวกเปียกเกินไปผมคิดว่าตอนนี้เป็นช่วงเวลาวิกฤตของลิเวอร์พูลจริงๆอดีตกองกลางพันดุทีมชาติไอร์แลนด์กล่าวทิ้งท้ายนะฮะ โคตรค้านสายตา VAR ริบประตูฟันไดหงแดงเดือดทั้งสนามชี้โรเบอร์สันล้ำหน้ามีส่วนร่วมทั้งที่พยายามหลบ เกิดข้อกังขาใหญ่ในศึกบิ๊กแมตช์เมื่อลิเวอร์พูลถูก VAR ปฏิเสธประตูตีเสมอแมนซิตี้อย่างเหลือเชื่อหลังไมเคิลโอลิเวอร์ในห้อง VAR ตัดสินยืนยันว่าแอนดี้โรเบอร์สันอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้า และกระทำการชัดเจนขวางผู้รักษาประตูทั้งที่ภาพช้าฟ้องว่าเจ้าตัวพยายามก้มหลบสุดตัวปริศนามีส่วนร่วมทั้งที่พยายามหลีกทาง ลิเวอร์พูลเก็บได้ประตูตีเสมอสุดสวยจากลูกโหม่งของวิจิฟันไดจากลูกเปิดของโมซาลาห์ก่อนหมดครึ่งแรกแต่ธงไลแมนกลับทำงานอย่างรวดเร็ว คำอธิบายจากพรีเมียร์ลีกทำให้แฟนบอลหงแดงเดือดจัดโรเบอร์สันอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าและถูกพิจารณาว่ามีการกระทำที่ชัดเจนตรงหน้าผู้รักษาประตู ประเด็นที่ 1 ภาพช้าแสดงชัดเจนว่าโรเบร์ตสันพยายามก้มหัวหลบเพื่อเปิดทางสายตา ประเด็นที่ 2 แกรี่ เนวิลกูรูชื่อดังออกโรงปกป้องหงแดงทันทีดอนนารุม่ามองเห็นลูกบอลชัดเจนเขาไม่มีทางพุ่งไปถึงอยู่แล้วลิเวอร์พูลมีสิทธิ์เต็มที่ที่จะโกรธจัด ประเด็นที่ 3 ยิ่งไปกว่านั้นกลับเป็นเจมี่ดูกูปีกของแมนซิตี้ที่ดูเหมือนจะยืนใกล้ผู้รักษาประตูและมีส่วนร่วมกับการเล่นมากกว่าด้วยซ้ำ จุดเปลี่ยนเกมสำคัญที่ถูกพลากไปการตัดสินครั้งนี้ทำให้ลิเวอร์พูลพลาดโอกาสทองในการตีเสมอ 1-1 ก่อนพักครึ่งซึ่งเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจและโมเมนตัมครั้งใหญ่ในครึ่งหลัง นับเป็นอีกครั้งนะครับที่ VAR กลายเป็นประเด็นที่ถูกถกเถียงในการแข่งขันชิงแชมป์ที่สำคัญที่สุดของฤดูกาลโดยการริบประตูนี้ทำให้ลิเวอร์พูลต้องตามหลัง 2-0 หลังจบครึ่งแรกจากประตูของฮาแลนด์และลูกยิงฉลับของกอนซาเลส คำถามสำคัญคือมาตรฐานการตัดสินมีส่วนร่วมกับการเล่นของ VAR ในจังหวะที่ผู้เล่นพยายามหลบนั่นอยู่ที่ใดกันแน่ และการตัดสินนี้จะกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของเกมนี้หรือไม่ ฟานไดลั่นหงยังไม่ยกธงเมินถกโดนริบประตูตีเสมอ ยังไม่ถอดใจเวอร์จิล ฟานไดกัปตันทีมออกโรงย้ำหงแดงยังไม่ถอดใจต่อการพยายามป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีก แม้จะบุกมาแพ้แมนซิตี้ขาดลอย 3-0 ในเกมที่เอติฮัดสเตเดียมเมื่อวันอาทิตย์ที่ 9 พฤศจิกายนพร้อมปฏิเสธต่อความยาวสาวความยืดถูก VAR ริบประตูตีเสมอ ฟานไดปรากหลังร่างยักษ์เปิดปากให้สัมภาษณ์แต่โดยดีว่าเกมนี้ลิเวอร์พูลแพ้แมนซิตี้โดยไม่มีข้อโต้แย้ง แต่กระนั้นเจ้าตัวก็ยืนยันว่าซีซั่นเพิ่งเริ่มต้นได้ไม่นานจึงเชื่อว่าหงแดงยังมีลุ้นคว้าแชมป์อีกสมัย ในเกมฟุตบอลผู้ตัดสินจะตัดสินใจเหตุการณ์สำคัญและเราต้องยอมรับมันไม่มีประโยชน์ที่จะถกเถียงเรื่องนี้ตามมุมมองของผมความจริงเราแพ้ 3-0 และมันก็มีความเสียหายที่ใหญ่หลวงสตาร์ทีมชาติเนเธอร์แลนด์กล่าวกับสกายสปอร์ตถึงการถูก VAR ริบประตูตีเสมอ มันไม่สำคัญที่ผมจะถกถึงประตูนี้เพราะไม่ว่าผมจะพูดอะไรในสื่อทั้งโลกจะคอมเมนต์ผมแค่โฟกัสกับความจริงที่เราแพ้พวกคุณสามารถถกเถียงกันได้เช่นกันหากว่ามันเป็นประตู ครึ่งแรกเป็นไปได้อย่างแรกลำบากพวกเขาเล่นบอลกันได้อย่างสบาย และมันยากที่เราจะเพรสพวกเขาดอกูมีเกมที่ดีและเป็นเรื่องยากสำหรับคอนเนอร์บาร์ลี่ในสถานการณ์ 1-1 ผมไม่คิดว่าเราเจอกับปัญหามากนักแต่เราควรทำให้ดีกว่านี้ เราต้องบุกเต็มที่ในครึ่งหลังเรามีโมเมนตัมจากการครองบอลแต่การเพรสยังไม่เพียงพอมันเป็นเรื่องของการหาความเสมอต้นเสมอปลายและเดินหน้าต่อไปตอนนี้เราจะแยกย้ายไปเล่นให้กับทีมชาติเราต้องรักษาความฟิตเพื่อพร้อมลุยกันต่อไปเรายังไม่ยอมแพ้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราอยู่ในเดือนพฤศจิกายนแล้วเราพร้อมต่อสู้อย่างเต็มที่สำหรับซีซั่นที่ยาวไกล วิกฤตอ่อนแอเหนื่อยไปหมดกินสับเละลิเวอร์พูลหลังพ่ายเรือใบยับ 3-0 ฉะสล็อตโลกสวยชมครึ่งหลัง ไม่ไว้หน้าใครทั้งสิ้น รอยกินตำนานจอมโหดของแมนยูนะครับถึงกับฟิวขาดหลังเห็นลิเวอร์พูลบุกไปพ่ายแพ้ต่อแมนซิตี้อย่างหมดสภาพ 3-0 โดยประกาศกร้าวว่าหงแดงกำลังดำดิ่งสู่ภาวะวิกฤตอย่างแท้จริงพร้อมตอกหน้าอาร์เนอ สล็อตผู้จัดการทีมที่กล้าออกมาชมฟอร์มในครึ่งหลัง หายนะ 7 ใน 10 นัดหงแดงไม่ใช่ทีมใหญ่ การแพ้ที่เอติฮัดสเตเดียมตอกย้ำถึงฟอร์มที่ย่ำแย่ของลิเวอร์พูลโดยเป็นการแพ้ถึง 7 นัดจาก 10 นัดหลังสุดในทุกรายการ คีนถึงกับต้องออกโรงประณามอย่างดุเดือดผ่านสกายสปอร์ต ผมคิดว่านี่คือช่วงเวลาวิกฤตของลิเวอร์พูลการแพ้ 7 ใน 10 นัดหลังสุดและแพ้ในลีกไปแล้วถึง 5 นัดสำหรับสโมสรอย่างลิเวอร์พูลมันต้องเรียกว่าวิกฤต คีนเชื่อว่าปัญหาของการเล่นแบบอ่อนแอขาดความกระตือรือร้นและดูเหนื่อยไปหมดโดยเฉพาะยิ่งในเกมรับ โลกสวยไปไหมคีนตอกหน้าสล็อตสิ่งที่ทำให้คีนเดือดที่สุดก็คือคำให้สัมภาษณ์หลังจบเกมของอาร์เนอ สล็อตที่พยายามมองโลกในแง่ดีและชื่นชมฟอร์มการเล่นของลูกทีมในครึ่งหลัง ผู้จัดการทีมของพวกเขาบอกว่าพอใจกับครึ่งหลังแต่มันจบไปแล้วคีนสวนกลับทันควันมันง่ายมากที่จะเล่นเมื่อคุณตามหลัง 2-0 หรือ 3-0 ในขณะที่ทีมอื่นเขาผ่อนคันเร่งไปแล้ว ปัญหาพื้นฐานที่ไม่ทำอะไรเลยตอนนั้นปีแสดงเจาะลึกถึงสาเหตุที่หงแดงพังโดยย้ำที่การทำผิดพลาดในพื้นฐานที่ไม่น่าให้อภัย โดยเฉพาะจังหวะเสียประตูพวกเขากำลังทำสิ่งที่เลวร้ายที่สุดคือพวกเขาไม่ทำอะไรเลยอย่างน้อยคุณก็ต้องทำพื้นฐานให้มันถูกต้องและนั่นคือการหยุดลูกคอร์ด สถานการณ์ล่าสุดลิเวอร์พูลรั้งอันดับที่ 8 มีคะแนนตามหลังจากฝูงอาร์เซนอล 8 คะแนนก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงพักเบรกทีมชาติคำวิจารณ์ของคีนถือว่าเป็นการส่งสัญญาณเตือนภัยครั้งสำคัญที่สุดต่ออนาคตของสล็อตและฤดูกาลที่กำลังจะล้มเหลวของหงส์แดง นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของที่ 10 พฤศจิกายนนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ